ทำคลิปรีวิวมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีติดตั้งบ้างนะครับผมตัวกล้องของ Vstarcam เนี่ยข้อดีของมันคือมันติดตั้งได้ง่ายมากนะครับ กล้อง Vstarcam ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มี Wi-Fi ในตัวเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับผมวิธีติดตั้งก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ผมจะสอนวิธีติดตั้งโดยไม่ใช้สายแลนนะครับ ใช้วิธีการเชื่อม Wi-Fi กล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าแอปนะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เปิดกล้องนะครับ ผมจะใช้กล้องรุ่น CB73 นะครับในการติดตั้งนะครับ เปิดกล้องนะครับ ตัวกล้องจะปล่อย Wi-Fi ออกมา เปิดกล้องเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวกล้องจะมีเสียงพูดนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยก็ไปที่ตั้งค่ามือถือนะครับ ไปที่ตั้งค่ามือถือ แล้วผมจะไปที่ตั้งค่ามือถือนะครับ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi ค้นหา Wi-Fi กล้องนะครับ Wi-Fi กล้องของ Vstarcam จะเป็นชื่อ @mc @ipc หรือ IPC ก็ได้นะครับ จะชื่ออยู่ประมาณนี้นะครับ อย่างตรงนี้อย่างคลิปนี้นะครับ Wi-Fi กล้องของ CB73 ตัวนี้จะชื่อว่า @mc นะครับ ตามด้วยตัวเลขนะครับ พอเจอ Wi-Fi กล้องแล้วให้เราทำการเชื่อม Wi-Fi กล้องเลย พอเชื่อม Wi-Fi กล้องเสร็จแล้วนะครับ รอเครื่องหมายถูกขึ้น ตัวกล้องจะเข้าไปอยู่ในแอปทันที หลังจากเราเชื่อม Wi-Fi นะครับ กลับไปที่แอปเลย ตัวกล้องจะเข้ามาอยู่ในแอปทันทีฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะเห็นสัญลักษณ์ด้านบนว่า AP แล้วก็ออนไลน์ AP นี่แสดงว่าตัวกล้องเนี่ยเชื่อมกับมือถือโดยตรง โดยที่ยังไม่ได้เชื่อมอินเทอร์เน็ตบ้าน ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ขั้นตอนต่อไปไปตั้งค่าให้กล้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตบ้าน Wi-Fi บ้านเรานะครับ ผมไปที่ รูปฟันเฟืองตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่า Net Wi-Fi พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมให้เราเลือก Wi-Fi บ้านเรา นะครับ แล้วใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บกดยืนยัน ยืนยันความถูกต้องนะครับ รอนะครับ รอตัวกล้องจะมีเสียงพูดนะครับ ตัวกล้องจะมีเสียงพูด ถ้าเชื่อมติดตัวกล้องจะพูดว่า connection success นะครับ ตัวนี้จะมีเสียงแต่เสียงค่อนข้างจะเบามากนะครับผม CB73 นะครับ ที่เอามาทำให้ดู ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องรอนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องรอหน่อย ถ้าเชื่อมเสร็จนะครับ ถ้าเชื่อมเสร็จตัวกล้องจะออนไลน์ทันทีนะครับ จะสังเกตว่าด้านบนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นไม่มี AP แล้วนะครับ แสดงให้เห็นว่าตัวกล้องนี้ออนไลน์พร้อมใช้งานแล้วครับ เห็นไหมครับ พอเชื่อม Wi-Fi เสร็จแล้วเราก็เอากล้องไปวางตรงจุดที่เราต้องการวางได้เลยนะครับ ส่วนมือถือเนี่ยเราก็สามารถใช้ Wi-Fi บ้านหรือ 4G หรืออินเทอร์เน็ตจากที่ไหนๆรีโมทเข้ามาดูตัวกล้องได้เลยนะครับ ดูได้จากทุกที่นะครับ ถ้าเชื่อม Wi-Fi บ้าน เวลาติดตั้งแล้วนะครับ ระบบตรวจจับของ CB73 จะทำงานทันทีนะครับผม โอเค การติดกล้องของ Vstar ก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับ เชื่อม Wi-Fi กล้องนะครับ เชื่อม Wi-Fi กล้องก่อน เสร็จปุ๊บตั้งค่าให้กล้องเชื่อม Wi-Fi บ้านนะครับ 2 ขั้นตอนประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนกล้องรุ่น CB73 นะครับ รุ่นนี้ผมมีวางขายนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค